สวัสดีครับสวนอรุณธงชัยแก้วมังกรนะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ก็เข้าสวนเหมือนเคยนะครับผม อุปกรณ์ในการเข้าสวนผมมีไม่มากไม่มายสองชิ้นหนึ่งกรรไกรตัดแต่งกิ่งสองเชือกฟางนะครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงปลูกใหม่นะครับอ่ามาดูกันสำหรับต้นนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี้ยมันจะขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมันจะขึ้นมาอ่าแบบผมไม่รู้เหมือนกันว่ารากมันจะออกทางไหนจะเอาด้านไหนเข้าหาเสานะครับ ทีนี้ อ่าแล้วก็บางทีถ้ามันบิดมากไปก็กลัวมันบอบช้ำนะครับทีนี้ อ่าวันนี้ อ่าเราก็มาดูต้นตัวอย่างนะครับ เมื่อก่อนนี้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นด้านท้องของของเขานะครับ ที่จะออกรากแล้วก็ยึดเกาะกับ เสานะครับ ทีนี้ ตอนแรกมันก็หันออกด้านนอกอยู่ แต่พอผมมัดเข้าไปปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่าเขาจะค่อยๆนะครับ ค่อยๆหันท้องของเขาน่ะ เข้ามาหาเสาเองนะครับ เพราะว่าโดยธรรมชาติของเขาอ่ะ ก็จะออกรากฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ฝั่งแบนๆนะครับ ออกรากแล้วก็ยึดเสานะครับ ทีนี้ โดยปกติ โดยธรรมชาติของมันมันมันก็จะหัน หันท้องมันเนี่ยเข้าหาเสาอยู่แล้ว เพราะงั้นตอนแรกที่เราไป ไปมัดมันเนี่ยขึ้นเพื่อที่ให้มันขึ้นเสาเนี่ย เรามัดไปเลย ไม่ต้องอ่าเน้นว่าต้องเป็นท้องมันนะต้องจับบิดอย่างนี้นะบิดอย่างนี้นะ ไม่ต้องเลยครับผม พอเราดึงผูกดึงมาหาเสานิดหนึ่งมันก็ธรรมชาติมันสร้างเองครับ เริ่มแตะๆแล้วนะครับโอเคนะครับทีนี้เราก็มามัดกันเลยง่าย ๆนะครับ ผม ไม่ต้องไปฝืนมันนะครับผมเบาๆนะครับ ปลูกแก้วมังกรไม่ได้ยากเลยนะครับผม แก้วมังกรทุกวันนี้เป็นอาหารอ่าเป็นผลไม้ประเภทขึ้นโรงแรมนะครับ ผมเคยเป็นเด็กโรงแรมมาก่อนนะครับเมื่อก่อนนี้ก็จะมีผลไม้อะไรเอ่ยที่อยู่ตามโรงแรมสับปะรด ครับ แตงโม แล้วก็ แตงไทยนะครับผม แล้วก็เนี่ยแหละ แก้วมังกรครับและทุกวันนี้แก้วมังกรกับแตงโมเนี่ย โภชนาการต่างกันเยอะมากนะครับ แตงโมก็ ไม่เท่าไหร่แต่ว่า แก้วมังกรนี้เขาจะมี ประโยชน์มากกว่านะครับ ทางโภชนาการแล้วก็ อะไรล่ะ ไม่ได้ ฉ่ำน้ำเหมือนกับแตงโมนะครับ ก็ทำให้เป็นที่นิยมในการ บริโภคตามโรงแรมนะครับ แล้วก็งานต่างๆแล้วที่สำคัญเขาก็ ปั่นได้ด้วยเนาะเขาก็ปั่นได้ด้วยนะครับ โอเค นะครับ อันนี้คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่มามาฝากกัน ไม่ต้องกังวลว่า จะมัด แก้วมังกรไปทางไหนก่อนอะไรยังไงไม่ต้องเลยครับ มันมัดไปเถอะเดี๋ยวมันก็ปรับตัวเองนะครับ โอเคครับผมจบคลิปนี้จ้า